เหมือนเงาเลย
ด่าเบิดแพ็กเกจได้ตัวนี้ไหม
เออ
เมียข่อย บ่ได้นอน2-3 มื้อ
คิดน้ำคนด่าน่ะนะ
บ่
เป็นหยังขนาด
มันไปเล่นไพ่งานศพเมีย
เอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่
โอ้ย
สวงแล้ว
ผลงานบ่มีจ้าเม็ดเขากระดาปอดแหลกมันตัว
มีบ่มีจังเลยทางลาดยางไปฮอดหน้า
โอ้ฮอดหน้าไผ่
หน้าข่อย
แล้วหน้าผู้อื่นน่ะ
ลองงบอยู่
เอาดีใจตั้งกับของสมควร
อีก 8 ปีก็บ่ได้เฮ็ด
ไอ้หลวงพ่อแม่ยัง
มันมาเบิ่งหมอลำจ้างมาดารา
บ่ โอ้ยหลวงพ่ออยู่วัดก็สิดูหม้อเนาะ
คือวางสั่น
คิวเลย
ไปบอกโลกบอก
20,000คนที่โลกหัวปอดนี่หยังเนาะ
เออบ้านใดก็บ่
โอ้อยู่บ้านน้องขาดทุน
เอา
ไม่ยังมาน้องขาดทุน
เอาบ้านน้องหลุบ
บ้านน้องหลุบ
โอ้ยซื้อบ้านมาบ้านน้องขาดทุนก็บ่กล้าไปติดไฮโลเด้อ
โอ้ย
เจ้าอยู่บ้านไหนล่ะเจ้า
คอยอยู่บ้านหลัง6 โมง
คือ
บ้านนี้หยังเนาะบ้านนี้เนาะ
ทุ่ม บ้านแม่ยกขนาด
โอ้ได้แต่ได้คุณดอกนี่
บ้านทุ่มวัดนี่
มาจ้างได้มือใดเดือนเลย
โอ้ได้วันที่16มีนางานอ้อมผา
โอ้
เจ้ามาหยังบัดนี้
โอ้มาจ้างมาละเมือน
โอ้ได้มื้อใดล่ะบัดนี้
ได้15มีนางานฟรี
อยู่บ้านไหนก่อน
บ้านทุ่ม
บ้านทุ่มน้องหลุบเอาคือใกล้กันเถอะโยม
เอามันก็บ่ไกลกันเด้อ
ของข่อย16มีนางานอ้อมผา
เออเอาไฟ15มีนางานฟรี
มันตัด
เอาเขาบังของเจ้าแล้วเขาสิไปบังของข่อยสิบ้านย่อมเอา
เอาเบิ้งคือเขาลาคันมาลำดีเพิ่นก็นำเบิ้งคือเขา
ใช่มันบ่ดีเด้อบัดนี้
แล้วแต่ดวงเลย
โอ้ยสมชื่อบาทดีเนาะข่อยนี่เนาะ
ไอ้หลวงพ่อเจ้าขา
หืม
ไอ้ว่าสิเอาไปล้อมพาล้อมพาสิหาเงินเฮ็ดหยังก่อนละว่า
โอ้ยสิไปสั่งหอฉัน
โอ้หอฉันจะล่ายังไง
บ่เด้
หอฉันไปเลย
หอฉันนี่
โอ้ยเขาเอิ้นกุด
พูดกับหูว่าดอกของข่อย16มีหน้างานอ้อมผาคนสิบ่เบิ่ง
ขันบ่เบิ้งอ้อมพาก็เอาทั้งสีมาอ้อมนี่
โอ้ยกูไปซื้อเนาะ
โอ้ยกูสิแผ่เมตตาจักบาทซะบ่
ยักษ์แม่หลวงพ่อ
บ่
ง่ายง่าย
ง่ายจังหนีไผว่าผ้าง่ายมันเกิด หลวงพ่อคือบ่ง่ายวัด
มันบ้าที่ง่ายบ้าได้จังไดได้นี่ไม่เอา
โอ้ยเว้ย
โว้ยจ้างหักหนาข่อยโพดคันสิจ้างหักหนาปานนี่เหยียบหนาข่อยโลดว่า
ว่าเหยียบได้อยู่ที่หลวงพ่อ
หยุดหยุดนั่นนั่นอย่าฆ่าคนเมา
ตั้งแต่ลังสิตไปจนติดบางปะอินพหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าตาหวานตั้งร้านแผงลอยปาดนิดจมูกหน่อยมานั่งขายก๋วยเตี๋ยวเรือจอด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 ก๋วยเตี๋ยวบักคา ขอนแก่นน้ำท่วมที่โพดฉันเลย งานเทพเนจรไปขายก๋วยเตี๋ยวเรียกขายดี ดีเบิร์ดสุมูขายไปขายมาฮอดหน้าหนาวน้ำบกกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรียกโค
ขายหยังก่อนนี่
ตาแตกบ่มืดเตี้ย
โอ้ยหันมาเบิ่งเดี๋ยวบอกก็ไผน่ะ
เจ้าบอกกับพระนี่
ไว้ตายแล้วขอโทษโยมกลัวเป็นพระ
เอา เอิ้นไผล่ะ
พระว่าเป็นโยม
เอิ้นเบิ่งทุกคน
ขอโทษ
หาคน
มา
ไปทำไม
มีสี่ด้วยครับผู้หนึงเป็นพระบ่เป็นคน
โอ้ยลงจะข้าวก่อนจอดจอดจอด ไปน้ำมูฮือกันล่ะ
อุ้ยมะขาวแท้
มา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 จากใครคะ
ขอโทษด้วยงานอาจจะบ่ได้ไว้คือหมู
ฮะ
เพราะว่าเป็นโรคเก้า หมอบอกว่าให้ห่างไกลสัตว์ปีก จะไหนจะเลี้ยวเขามาบ้านเป็ดเริ่มปวดไข้ขึ้นมากับหมอ
บ่แม่นดอกเครื่องบินบินผ่านดูซื่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
บอกดาบสอว่าคือบ่ไปเล่นบ้านอื่นคอยเป็นโรคเก้ากับบ่ฟัง
ขอบคุณปลาเส้นน้องนานอดมาสันโอการตลาดยิ่งใหญ่ครับ
ปลาเส้นเนาะปลาส้มปลาส้มน้องนานอต
แฟนคลับน้องหน้านอนออกมา
เป็นแฟนคลับไม่เป็นพี่น้องมันเอามาขายอีกแล้วบ่หมดเนี่ย
ขึ้นเรียกจะข้าวกันเด้อว้าวมือนี้มาแต่เศร้า ก็สิมาแต่เศร้าวันนี้ขายดีซุมือ เออแต่ว่ายางจักน้อยว่าเป็นหยังดอกเนาะคันเปลี่ยนซื้อบ้านก็สิเศร้าดอกข่อยว่า ข่อยอันเป้าแม่ตื่นนอนมาบ้านแต่อันนี้ซ้ำ บ่ได้ล้างฮอดนายากน้ำขายของ
ไปถามว่าเจ้าขายก๋วยเตี๋ยวหยังนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เนื้อเป็ดสมบ่
บอ
เนื้อตุ๋น
เออ
เนื้อหยังหั่นน่ะ
เนื้อหมา
ใส่ซื้อร้านเจ้า
เอานี่เดร้านนี่เด้ก็คือไผโภชนะ
โอ้ยเปลี่ยนสาเปลี่ยนสา
เปลี่ยนเป็นหยัง
โสโครกโฆษณา
เอา อยากกินบ่ยากเดี๋ยวจุดไฟแป๊บเดียวข่อยใส่แก๊ส
อบ อบตอย่าไปกวนเพิ่น
ไปไหนเนี่ย
อุ้ยหนอ
เอาภายในนี่มาจังไรแท้นี่แม่ จังไหนเอามาเหนียวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวข่อยจังซ่า เจ้าหู้ว่าข่อยลงทุนจักบาทข่อยเคี่ยวน้ำต้มกระดูกแต่เมื่อคืนปรุงไว้ย่ามมื้อเช้าจุดไฟห้อนก็กินได้เลย เบิดจักบาทเจ้าว่าบางได้เหนียวใส่จนขุนเอเล่
แม่ค้าขา
ไม่หยังล่ะนี่เอ้า ใครเอาเกิบมาไว้ในนี้อีกมาเนี่ยเอ้า คือมันบอกปอบผัวเจ้าเฮียนมันดึกไกลเหรอมันตกใส่หม้อ โอ้ย กูเหลียใจได้ใส่ไว้นี่นี่คือเก่าแหละเสียดาย
เอาเททิ่มให้แม่ น้ำเขาเยี่ยวใส่ไปแห้งแล้วแม่
สิไปเทจังไดเจ้าว่าข่อยปรุงหมอนี่เหมือนจักบาทเบิด 400-500 น้ำต้มกระดูกเคี่ยวจนว่าสมองจะได้กระดูกไหลออกมาลัวลัว
มันมีเหี่ยวพร้อมเด้
มันเป็นหยังดอก นัวใส่กันข่อยเร่งแก๊สแป๊บเดียว
อ๋อ เจ้าใส่แก๊สซั่นบ่
ใส่แก๊ส
โอ้ย เราเป็นคนบ่เอาถ่านตัวนี้เนาะ
ใส่แก๊ส ไม่ไหวเด้อล่ะ หลวงพ่อเพิ่นอยากสันแล้ว มันดึกแล้ว
นี่ปลาส้ม ปลาส้มเห็นบ่นี่
แม่ค้าครับ แม่ค้า ผู้สาวฝากเงินมาให้ 40 บาทครับ
โอ้ ผู้สาวเด้อ เพิ่นน่ะเว้าเพราะอายปากเนาะ
อันจังซี่ล่ะ เบิ่งแน่ฮะนี่ ผัวข่อยเป็นหมอลำอยู่นี่ ซ้ำนี่เป็นพระเอกน้อย เอ้า ที่รัก
ที่ใส่ละพระเอก
ที่รัก มาตั้งเก้าอี้เพิ่นค่ะแม่
บอกไปนี่ให้จะเป็นนั่นเอิ้นกูซะ กูถ่ายอยู่ทั้งใน เขาเอามาไล่วืนวืนวืน จะเป็นนั่นเอิ้นกู จะไปสร้างเวียกสร้างงานอยู่
ข่อยจุดไฟอยู่เฒ่า
เอาเมียหมอลำมัน เอาเมียแม่ค้ามันอย่างเสียละ
เออ
จักว่าหาเก้าอี้ จักว่าอีหยัง โอ้ ยากคักยากแน่
โอ้โห โอ้โห เล็บเรา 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 โอ้โห
เป็นหยังล่ะหลวงพ่อ
โอ้โห เล็บ เล็บ
มันยังคือได้ยินปุ
ขอโทษหลวงพ่อ เห็นขาพระว่ามันขาคนแหม
คนเขาพากันเดียวกันหั่นล่ะ
หมอลำตินี่ หมอลำตินี่
ไว้แต่งตัวแบบนี้กับหมอลำตัวทหารอากาศเขาสิใส่ชุดจังซี่บ่
โอ้ย สัปเหร่ออยู่บ้านข่อยแต่งชุดเขางามกว่าเจ้าหลายเท่า
เอาหลวงพ่อจะได้มาเว้าบ่เอาแขวแท้
ไอ้หมอลำขา
อีหยัง
ไอ้ชุดเป็นหยังคือบ่ฮูดดีๆ นั่นนี่
มันฮูดบ่ได้
เป็นหยังคือสิฮูดบ่ได้
ชุดผู้ชาย
เอาคือสิว่าชุดผู้ชาย
ชุดครับ
ไปเอาปลาไอ้น้ำไปน้องเพิ่นแหน่
ปลาส้มนานอต ขาย
โอ้ย
ขายปีกพะนะ ปลามีฮอดปีกวะนี่
อันจะมาดูหลายเบนสุภาชัยสิเหมาอีกละ เอามาจักถุงอีกวันมื้อเนี่ย
เดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ไอ้พ่อค้าขา
อีหยังขา
เนี่ยเจ้าเอาเครื่องปรุงมาแล้วมันมีอีหยังเนี่ยคือมาหลายอย่าง
โอ้ อันสีชมพูนี่หมากถั่ว
โอ้ หมากถั่ว
อันสีเขียวๆ นี่หมากพริก
อย่าไปใกล้เพิ่นนะ อย่าออกนะ
โอ้ กูสิตำแก้ว อบต. ซะเนาะ
จังได้ไปเหี่ยวใส่เครื่องปรุงจังซั่นหั่น
โอ้ย เดี๋ยว ขอเวลานอก
โอ้ย
มา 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 อย่าเข้ามา มา ค่อยๆ มา
ไปซะก่อน
ขอบคุณเสี่ยหลายๆ เด้อ พร้อมกับเจ๊ฟองเบียร์
เออ
อยากได้ทรงผมงามๆ อยากได้ทรงผมสวยๆ ก็อย่าลืมเด้อ เสริมสวยฟองเบียร์ ทางไปบึงหนองโคตร
ให้บ่ซ้ำ